ทีเนี้ยมันก็มีคำถามว่า ดิอาซหรือว่านักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยเวลาออกจากแอนฟิลด์มักจะเอาตัวไม่รอด อย่างคูตินโญ่เนี่ยโหตอนไปนี่มั่นใจมากนะครับ เครื่องบิน landing ที่บาร์เซโลนาผมจำได้เลยครับคำแรกที่เขาพูดกับบาร์ซ่าทีวีคือ Dream come true แต่สุดท้ายไปไม่รอดฮะ ก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาโดยเอาไปเปรียบเทียบกับอิเนียสตาครับ ซึ่งยากมากสไตล์คนละอย่างนะครับ แต่คูตินโญ่ก็มา หมดอนาคตที่บาเยิร์นมิวนิกอีก มาเทอุสบอกเลยครับว่าทั้งฮาเมสโรดริเกสและฟิลิปเปคูตินโญ่นะครับวิ่งไม่พอสำหรับทีมเสือใต้ครับ คือถ้าคุณไม่ขยันเพียงพอหรือว่าอึดเพียงพอเนี่ยเล่นให้บาเยิร์นไม่ได้ นักเตะ เก่งๆนะครับ ก็อยู่เสือใต้ไม่ได้เพียบเลยนะครับ แต่ลิเวอร์พูลก็มี ตัวอย่างมากกว่านั้นก็คือไวนาดุมไปเปแอสเชก็ดับ โอริกี้ไปเอซีมิลานก็ดับนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนมากๆ เช่นเดียวกับซาดิโอมาเน่ ซาดิโอมาเน่เนี่ยพลิกล็อกมาก เพราะว่าตอนมาเนี่ยเก่งมาก รอบจัดโหม่งก็ได้ เท้าซ้ายก็ดีขวาก็ยิงระเบิดระเบ้อนะครับ เป็นตัวสำคัญให้กับลิเวอร์พูลสามประสานแดนหน้าน่ากลัวมากซาร่าฟิมิโนแล้วก็มาเน่ แต่ว่าณตอนนั้นครับมาเน่มาแทนเลวันดอฟสกี้แล้วระบบมันไม่ได้ นะครับบวกกับอายุที่มัน สามสิบกำลังจะ สามสิบเอ็ด ปี เราก็ไม่รู้ว่าเอาตามตรงคือมาเน่ สามสิบ ปีหรือเปล่า เหมือนฟาบินโญ่อ่ะคือนักเตะดูเหมือนอายุมากกว่านั้นนะครับก็ไม่รอดอีกนะครับแต่กลับกันครับทางฝั่งของหลุยส์ดิอาซครับผมกล้าการันตีได้เลยครับว่าเขาจะไม่ดับ กับบุนเดสลีกาและบาเยิร์นมิวนิกแน่นอนนะครับเหตุผลเพราะว่าในวัย ยี่สิบแปด ปีครับเขากำลัง peak นะครับร่างกายเขาเอาพร้อมมันไม่ใช่ สามสิบ ปี ตอนเขาไปอยู่กับลิเวอร์พูลยี่สิบห้า เขาสะสมประสบการณ์ทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกและพรีเมียร์ลีกมาเนี่ยและพรีเมียร์ลีกเล่นบอลหนักกว่าบุนเดสลีกาด้วยนะครับความเร็วของแบ็กบุนเดสเป็นรองแบ็กอังกฤษเยอะมาก ในวัย ยี่สิบแปด ปีเล่นกับแฮร์รี่เคนและไมเคิลโอลิเซ่สบายมากครับนักฟุตบอลคนนี้จะเอาตัวรอดในฟุตบอลเยอรมันได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขอแค่ขยันวิ่งหน่อยและอย่างที่เขาจะง่ายกว่า คูตินโญ่ง่ายกว่าฮาเมสโรดริเกสครับที่มาจบอนาคตที่นี่นะครับคือมุลเลอร์กับเลวานไม่อยู่ครับเพราะสองคนนี้เป็นพี่ใหญ่ที่ดุเป็นเจ้าถิ่น เลรอยซาเน่มาถึงนี่โดนด่าจนเล่นบอลไม่ออกเลยนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยธงลิเวอร์พูลนะครับเป็นธงที่ผมเอามาแขวนแล้วก็อยากจะเอามาฝากบรรดาเดอะค็อปเมืองไทยนะครับนำเข้ามาจากช็อปที่แอนฟิลด์นะครับผืนใหญ่มากเลยนะครับเอาไปประดับห้องนอน ห้องนั่งเล่นห้องกินข้าวให้มันสมกับความเป็น แอนฟิลด์เมืองไทยนะครับแล้วราคาดีครับผมได้มาสิบห้าปอนด์ครับประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทครับ ราคาที่อังกฤษนะครับรวมค่า Import ภาษีนำเข้าต้องจ่าย นะครับแล้วก็รวมค่าขนส่งก็คือชิปปิ้งถ้าจริงๆรีบต้องขึ้น Air Freight จะแพงกว่านี้นะครับผมรวมราคาให้แล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อผืนเท่านั้นนะครับโอ้โห